สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็ออกมาหากินเหมือนอย่างเคย เป็นลมพี่น้องเอ้ย เป็นลมเป็นคลื่นอยู่เนี่ย กำลังเวียนหาปลากันอยู่ มันเป็นลม มันเป็นคลื่นเนี่ย ดูเรือเต็มเป็นกระยุมกระยุมกันอยู่ ก็ได้วาง ก็ได้วาง หาอย่างหาเย็น เป็นลมเป็นคลื่นพี่น้องเอ้ย เป็นลมแข็ง เป็นลมหนาว เป็นลมเป็นคลื่น เป็นลมเป็นคลื่น ลมหนาว เวียนกันอยู่ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้กัน นี่แหละเรานะ อาชีพบ้านของเรา ลมจะแข็ง ฝนจะตกก็ต้องหา แต่ก็ทำได้ ไม่มีฝน เป็นลม แดดเปรี้ยงๆ มันเป็นลม ทำได้ ถ้ามีปลาได้วาง มันจะไม่มีปลาได้วาง หากัน เรือตรงนั้นน่ะ แต่มันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย กล้องจับไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เราก็กำลังหาอยู่โซน่า เราจะจับได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ อาศัยการทำมาหากินไป ทุกวันนี้อาศัยเทคโนโลยี จะอาศัยเหมือนปลาเหมือนเมื่อก่อนนี้ เราก็ออกมาทำปลาเป็นมันจะปลามันจะขึ้น ให้เราเห็น อันนี้มาทุกวันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้น เราก็ต้องใช้โซน่า ใช้เทคโนโลยีของเรา หยั่งลงไปในพื้นทะเลเนอะ 30 เมตร 40 เมตร เราก็มองเห็นปลามันเป็นก้อนเป็นกลุ่มแล้ว เราก็ แต่ว่ามันใช้ได้เราก็วาง แต่มันไม่เท่าไหร่เราก็ไม่วาง <laughs> ว่าปลาของเรามัน วางกะว่ามันได้สักประมาณสัก แล้วก็เราวาง เป็นลม มันเป็นลม เป็นคลื่นด้วย คลื่น แต่มันไม่มีฝน เป็นลม นี่แหละลมหนาว <laughs> หน้านี้ก็อย่างว่า หน้าฝนก็อย่างหนึ่ง หน้านี้ก็อย่างหนึ่ง น่ากินนะพี่น้องเนอะ ปลาชิงช่าง แต่ว่าภาษาชิงช่าง ปลากะตะ ถ้าว่าจะให้มันจริงก็เป็นปลาซิวทะเล มันก็คล้ายๆ ปลาซิวน้ำดอนนั่นแหละ คล้ายปลาซิวน้ำดอน แต่มันอยู่ในทะเล <laughs> แต่มันอยู่ในทะเล มันอยู่ในทะเลก็เรียกเป็นอย่างหนึ่ง ถ้าอยู่น้ำจืด หรือว่าน้ำนู่นเขาก็เรียกว่าปลาซิวทะเล ปลาซิว อันนี้ก็เรียกว่าปลากะตะ ปลาชิงช่าง ตระกูลเดียวกัน ตระกูลเดียวกับปลาซิว แต่ว่าปลานั้นมันอยู่น้ำจืด มันไม่ได้อยู่น้ำเค็ม ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่องทำมาหาแดก เห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วย <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ